ก็มีเสียงเรียกร้องนะจากทางจีนทางสหรัฐรวมถึงอาเซียนรวมถึงยุโรปนะอยากจะให้ไทยกัมพูชาเนี่ยหยุดยิง แต่ปรากฏคุยกันอยู่ชั่วโมงกว่าๆคุณสีหศักดิ์ก็ออกมาแถลงข่าวบอกว่า ไอ้เรื่องการหยุดยิงเนี่ยมันจะเป็นมรรคเป็นผลได้ก็ต่อเมื่อสองชาติเนี่ยได้ แกะ ปัญหา แก้ปัญหา ที่มีต่อกันให้มันหมดก่อน ไม่งั้นน่ะ ก็ได้แต่พูด นะเดี๋ยวก็กลับมายิงกันอีก เพราะฉะนั้นไทย จะไม่พูดว่าจะหยุดยิง จนกว่าเราจะ แก้ปัญหาร่วมกันให้ได้ก่อนนะฮะ แล้วปัญหาเฉพาะหน้าที่เราต้องแก้ให้ด้วยกันให้ได้เนี่ยคือหนึ่งเรื่องทุ่นระเบิด สองเรื่องกองกำลังและอาวุธหนักที่อยู่ตามชายแดน แล้วก็บอกว่า อย่ามากดดันไทยนะ ขอไปคุยกัมพูชา บอกมาว่าจะคุยเมื่อไหร่กัมพูชาบอกเอาพรุ่งนี้ก็ได้ยี่สิบสี่ธันวาคมไปคุยกันที่จันทบุรี เพื่อที่ว่า จะเคลียร์กันไอ้เรื่องที่มันแบบติดค้างกันเคลียร์กันก่อนแล้วถึงจะประกาศหยุดยิงนะอย่างที่บอกเนี่ยประกาศหยุดยิงต่อให้พูดเมื่อวานเนี่ยก็หยุดไม่ได้เพราะว่าปัญหาไม่ได้แก้นะ ก็เลยเป็นที่มาของการนัดประชุม จี บี ซี หรือว่าคณะกรรมการชายแดนทั่วไปซึ่งเอ่อเป็นระดับ ของทหารและคือรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธานนะเอ่อเป็นหัวหน้าคณะเจรจาหมายความว่า ในส่วนนโยบายก็คือรัฐบาลเนี่ย มอบหมายให้หน่วยงานด้านความมั่นคง มาเคลียร์กันนะก่อนที่จะโยนกลับไป ทางฝั่งนโยบายฝั่งกระทรวงต่างประเทศนายกรัฐมนตรีว่าจะหยุดยิงหรือไม่หยุดยิง การประชุม จี บี ซี กัมพูชาเลือกวันก็คือยี่สิบสี่ ฝ่ายไทยบอกว่าไปคุยกันที่จันทบุรี แล้วก็ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็แถลงข่าวแต่ปรากฏว่าเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา สื่อกัมพูชาก็คือ Cambodian Net รายงาน ว่ารัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาเตียเซยฮา ได้ ทำจดหมาย ถึงพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีกลาโหมของไทยลงวันที่ยี่สิบสองธันวาคมนะก็คือเมื่อวาน ระบุว่า กัมพูชาอยากจะให้จัดประชุม จี บี ซี ที่มาเลเซีย เนื่องจาก เป็นห่วงด้านความมั่นคงเพราะว่าบริเวณ จันทบุรีเนี่ยติดชายแดนแล้วก็ยังมีการสู้รบกันอยู่ เพราะฉะนั้น การประชุม จี บี ซี จึงควรเกิดขึ้นในสถานที่ปลอดภัยและเป็นกลาง นะฮะ แล้วก็กล่าวอ้างด้วยในจดหมายบอกว่า มาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนก็เห็นด้วยที่จะย้ายจากการประชุมที่จันทบุรีไปที่มาเลเซียแทน ซึ่งก็ข่าวนี้ออกมาหลังจากคุณสีหศักดิ์ได้แถลงหลังการประชุม ซึ่งรายงานของสื่อไทยหลายสำนักก็ระบุว่าหลังจากกัมพูชาทำหนังสือไปถึง จี บี ซี ขอประชุมวาระพิเศษที่กัวลาลัมเปอร์ฝ่ายไทยได้ทำหนังสือปฏิเสธไปพร้อมกับยืนยันว่าถ้าจะคุยให้มาคุยกันที่อำเภอบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรี แล้วก็ย้ำจุดยืนอีกครั้งว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยควรดำเนินการผ่านกลไกทวิภาคีไม่ควรไปจัดการประชุมในประเทศที่สาม เพราะ จี บี ซี มันคือการคุยกันตัวต่อตัวระหว่างไทยกับกัมพูชานะฮะ ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาในการแถลงข่าวประจำวันของกระทรวงการต่างประเทศก็มีนักข่าวไปถามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไทยเรื่องสถานที่จัดประชุม จี บี ซี พรุ่งนี้ว่าสรุปแล้วจัดที่ไหนนะฮะ คุณนิกรเดชพลังกูลระบุว่าให้รออีกนิด ยังอยู่ระหว่างการหารือแต่ฝ่ายไทยเสนอให้จัดที่จันทบุรีเพราะรอบที่แล้วเนี่ย จัดประชุม จี บี ซี ที่กัมพูชา และกระทรวงจะประกาศอีกครั้งเมื่อได้ข้อสรุปว่าจัดที่ไหนนะฮะ โดยในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเมื่อวานเนี่ยไทยก็ใช้โอกาสนี้ในการชี้แจงกับสื่อมวลชนบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย ขออนุญาตนะขออนุญาตพูดถึงจุดยืนของไทยนิดหนึ่ง สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ไทยมีความปรารถนาดีต่อเพื่อนบ้านมาโดยตลอดนะก็อ้างเหตุการณ์ในช่วงกัมพูชามีสงครามกลางเมืองมีอะไรต่างๆนานามีผู้อพยพเข้ามาแล้วไทยก็ให้การดูแลอย่างดี มีแต่ความหวังดีให้กับเพื่อนบ้านนะแล้วก็มีการรับผู้อพยพผู้ลี้ภัยเข้ามาเป็นจำนวนมาก แล้วพอหลังสงครามกลางเมืองก็ไปช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจนะไปช่วยกัมพูชาตั้งไขทางการเมืองการเลือกตั้งอะไรต่างๆนานานะฮะ ซึ่ง ถ้าเกิดเข้าใจจุดยืนของไทยว่าเรามีความปรารถนาที่ดีมาตลอดเนี่ยแล้ว ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยคำถามมันควรจะไปถามกัมพูชาว่าไปทำอะไร ถึงทำให้ไทยต้องตอบโต้ทางอาวุธนะฮะ โดยคุณสีหศักดิ์บอกว่า กัมพูชาเนี่ย พยายาม ใช้วิธีการหลายวิธีการ เพื่อบั่นทอน ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันอย่างเช่นการปล่อยคลิปการเจรจานะ แล้วก็สิ่งนี้ก็นำมาสู่การสู้รบกันในขณะนี้ แล้วคุณสีหศักดิ์ก็พยายามขมวดปมนะบอกว่า ประเทศไทยยินดีนะที่จะ หยุดยิง เดินหน้าไปสู่สันติภาพ แต่ จะต้อง แต่กัมพูชาจะต้องทำในสิ่งที่ต้องทำก่อนนะไม่ว่าจะเป็นการลดอาวุธการถอนอาวุธเก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบสแกมเมอร์และจัดการการรุกล้ำชายแดน คุณสีหศักดิ์พูดบอกว่าการหยุดยิง มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วยการประกาศว่าเราจะหยุดยิงแต่มันเกิดขึ้นเมื่อเราแก้ปัญหาได้นะก็เลยเป็นที่มาของการนัดประชุม จี บี ซี แล้วก็ไม่มีแรงกดดันเพิ่มเติมมาจาก ใครก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่าทางฝั่งจีนก็ตาม อีกประเด็นที่น่าสนใจของการแถลงของคุณสีหศักดิ์ก็คือการพูดถึงปฏิญญาร่วม ที่ทำกันที่มาเลเซียนะจำได้มาที่ทรัมป์มานั่งเป็นประธานสักขีพยานในพิธีด้วย เอ่อ เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คือคุณสีหศักดิ์พูดอย่างนี้บอกว่า เวลาเวลามีความขัดแย้งทางด้านอาวุธกันระหว่างสองชาติเนี่ย ถ้าเกิดรีบร้อน ในการ ลงนามในการทำข้อตกลงโดยที่ยังไม่ได้ไปแก้ไขปัญหา ที่มันทำให้เกิดการตีกันหรือการยิงกันเนี่ย ลงนามมันก็ไม่มีประโยชน์ แต่ตอนนั้นเนี่ย มีความเร่งรีบให้ต้องรีบลงนามในปฏิญญาร่วมเพราะว่าสหรัฐต้องการลงนามให้ทันเวลา คุณสีหศักดิ์พูดระหว่างแถลงข่าวบอกว่าไทยก็ซาบซึ้งในความพยายามของสหรัฐแหละแต่บางเรื่องเนี่ยมันต้องคุยในรายละเอียดก่อนที่จะลงนามไม่งั้นมันแก้ปัญหาไม่ได้ เพื่อให้ได้เห็นสิ่งที่พ้องต้องกันและให้สิ่งนั้นได้รับการเคารพและปฏิบัติได้จริงเดี๋ยวฟังเสียงคุณสีหศักดิ์ดูค่ะ
I, I noted that uh, we were sometimes in a rush to do the rec- declaration because, you know, the United States wanted the declaration signed in time by the visit of President Trump. I mean, the earliest, the earlier the better. But sometimes we really need to sit down, thrash things out so that things that we agree will really hold, really be respected. And, you know, if you really want a ceasefire, and this is the point I made and, and the meeting agreed that a ceasefire cannot come by way of a declaration. You declare ceasefire tonight. Will that ceasefire be respected? Right. So you need time to discuss the details of the ceasefire.
ทีนี้วันนี้มันมีประเด็นที่เหมือนจะเป็นดราม่าเล็กๆขึ้นมานะเพราะว่ามีหลายสำนักรายงานจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์นะ ล่าสุดคือต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ย สหรัฐเหมือนกับ เอ่อเขาเรียกอะไรรักษา เอ่อท่าทีพอสมควรนะทรัมป์ไม่ได้ออกมาขู่บอกว่าถ้าไม่หยุดยิงฉันจะไม่เจรจาเรื่องภาษีการค้าอะไรต่อเนี่ยทรัมป์ไม่ได้พูดเหมือนตอนแรกนะแต่ว่า คนที่ออกมาพูดเนี่ยแล้วก็เป็นเชิง คล้ายๆกับขอร้องเนี่ยก็คือหัวหน้ารองโฆษก ของสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยโทมัสทอมมี่พิกอตบอกว่าอยากจะให้กัมพูชาและไทยยุติการสู้รบถอนอาวุธหนักหยุดการวางกับระเบิดนะเพื่อ กลับไปข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ แล้วก็อยากจะให้ความขัดแย้งยุติ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะรัฐมนตรีต่างประเทศรูบิโอ ของสหรัฐก็ยกหูคุยกับคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วย้ำถึงความจำเป็นต้องลดความตึงเครียดนะ แต่ทรัมป์ยังไม่ได้พูดอะไรทรัมป์ยังไม่ได้ออกมาว่าถ้าไม่หยุดยิงฉันจะไม่เจรจาภาษีต่อเหมือนคราวแรกนะแต่ดราม่ามันเกิดเพราะว่า เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยสำนักข่าวคแมไทม์ของกัมพูชา ได้รายงานว่า เมื่อคืนเนี่ยทรัมป์ไปพูดในระหว่างการแถลงข่าว พูดทำนองว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มสงครามก่อน แล้วก็มีการรายงานข่าวในบ้านเรานะบอกว่าทรัมป์ออกมาประกาศว่าไทยเริ่มสงครามก่อนนะ แล้วก็ ผู้คนที่อ่านข่าวนี้ก็เข้าไปโจมตีทรัมป์บอกว่าพูดงี้ได้ไงทำไมไม่รู้รายละเอียดอะไรต่างๆนานาพี่นาพยายามไปไปเช็คนะว่าจริงๆแล้วทรัมป์พูดว่าอะไรกันแน่เป็นการแถลงที่รีสอร์ทอมาราโกที่ฟลอริดานะทรัมป์ก็เรียกรัฐมนตรีต่างประเทศมาโกรูบิโอไปที่นั่นพีทเฮกเซกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะหรือกระทรวงการสงครามจริงๆเป็นการแถลงข่าวยาวเหมือนกันครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วแกพูดหลายเรื่องพูดเรื่องยูเครนรัสเซียพูดเรื่องเวเนซุเอลาแล้วก็จะมีประโยคหนึ่งนะที่พูดถึงเอ่อเรื่องของว่าเนี่ย ฉันเนี่ยเป็นผู้นำโลกที่หยุดมาแล้ว เจ็ดแปด สงครามนะแล้วก็เอ่อ เอ่อ พูดถึงปัญหาที่เป็นข้อพิพาท ในจุดสำคัญสำคัญของโลกอย่างเช่นสงครามยูเครนรัสเซียนะแกก็พูดว่ายูเครนรัสเซียเนี่ยกำลังไปได้ดีเจรจาก็ มีความคืบหน้าไปน่าสนใจมากอะไรแบบเนี้ยนะฮะ แล้วก็พูดถึง ประเทศไทยกับกัมพูชา context หรือบริบทของทรัมป์ในการพูดถึงเนี่ยไม่ได้บอกว่าไทยเป็นคนเริ่มก่อน แต่พูดทำนองว่าการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชา เริ่มเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวไปฟังเสียงชัดๆดู
You know, I've solved eight wars, and Thailand is starting to shape up. You know, they started with Cambodia, they started up again, but I think, Marco, we have that in pretty good shape to have that stopped.
เดี๋ยวฟังเสียงอีกรอบหนึ่งนะ เสียงคือพี่นาเข้าใจว่าที่มีการพาดหัวข่าว ที่บอกที่คแมไทม์บอกว่าทรัมป์บอกว่าประเทศไทยเริ่มเนี่ยทรัมป์พูดว่าไทยเริ่มแต่ไทยไม่ได้เริ่มสงคราม เพราะว่าบริบทที่ทรัมป์พูดเนี่ยคือบริบทที่ยูเครนรัสเซียกำลังเจรจาไทยกัมพูชากำลังเจรจาไทยเริ่มก่อนมันหมายความว่าแกกำลังพูดถึงว่าไทยเป็นคนเริ่มต้นการเจรจาก่อนไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นสงครามก่อนนะเดี๋ยวฟังเสียงดูอีกรอบหนึ่ง
You know, I've solved eight wars, and Thailand is starting to shape up. You know, they started with Cambodia, they started up again, but I think, Marco, we have that in pretty good shape to have that stopped.
พวกเขาเริ่มกับกัมพูชา พวกเขาเริ่มกันอีกครั้งนะ ไทยเริ่มกับกัมพูชาไทยเริ่ม
Announcement of the
กันอีกครั้ง
Golden Fleet.
คอนเท็กซ์หรือบริบททรัมป์กำลังพูดถึงความพยายามในการเจรจา
As you know, we're
เพราะฉะนั้น
in need of ships. Our ships are
ตีความว่าทรัมป์กล่าวหาว่าไทยเป็นคนเริ่มเนี่ย หรือเป็นคนเริ่มสงครามเนี่ยเป็นการตีความที่ผิด
We're delighted to be joined by Secretary of War Pete
นะ ก็ พอไปฟังเสียงเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าเขาหมายถึงอะไร ไม่งงเนาะ ก็คือ
Is here.
แกกำลังพูดอยู่ว่ามีแปดสงครามแล้วบางสงครามนะอย่างยูเครนรัสเซียเนี่ยคุยกันไปดีมากส่วนไทยกัมพูชาก็เข้าที่เข้าทาง ไทยเขาเริ่มคุยแล้วก็คุยกันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ย แต่คนเนี่ยไปฟังเฉพาะไทยเริ่มก่อน
Brand new
แต่คำพูดที่ทรัมป์พยายามพูดคือไทยเริ่มก่อนในวงเล็บคุยก่อน ไม่ใช่ทำสงครามก่อนนะ
Iowa,
เดี๋ยวใครสนใจไปดูเต็มๆของ White House นะประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ว่าพี่นัดตัดมาแค่นี้ เอาล่ะนี่ก็คือเรื่องของทรัมป์ เพราะฉะนั้น ถึงแม้ว่า
the force, the power,
เอางี้
and uh,
จะไปฟันธงว่าทรัมป์พูดถึงไทยเริ่มคุยก่อนก็ไม่ถูก เอางี้ดีกว่า สิ่งที่ทรัมป์พูดเนี่ยมันคลุมเครือ แต่ที่แน่ๆเนี่ยไม่ได้พูดว่าไทยเริ่มสงครามก่อน แต่ที่พูดว่าไทยเริ่มก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเริ่มอะไร เอางี้ดีกว่าเออแต่ไม่ได้เริ่มสงครามก่อนแน่ๆมันต้องไปดูบริบท ถ้อยแถลงของทรัมป์ต้องบอกว่าไม่ชัดเจน ใช้คำว่า you know they started with Cambodia they start up again นะฮะ ประเด็นคือบริบทที่ทรัมป์พูดถึงคือการที่สถานการณ์เริ่มเข้ารูปเข้ารอยพูดถึงการแก้ไขปัญหาสันติภาพการแก้ปัญหาสงครามเพราะไม่ได้พูดถึงแค่ไทยกัมพูชาแต่พูดถึงยูเครนกับรัสเซียด้วยเพราะฉะนั้น they started up again อาจจะหมายถึงการพูดคุยแก้ปัญหามากกว่าเพราะก่อนหน้านั้น
Navy, as you know,
ประโยคก่อนหน้าทรัมป์พูดว่า Thailand starting to shape up
old and tired.
นะไม่ได้พูดถึง starting to fight หรือ to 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 shoot นะฮะมันคนละเรื่องกัน
Secretary of War Pete Hegseth is doing a fantastic job. And
ซึ่งหลังจากมีข่าวดราม่านี้ออกมานะก็มีคนไปถามนายกอนุทินบอกว่าคิดยังไง ที่ทรัมป์กล่าวหาว่าไทยเป็นคนเริ่มสงครามแต่ว่าเพื่อความเป็นธรรมแกไม่ได้พูด แต่คุณอนุทินก็ตอบบอกว่าไม่มีความกังวลแล้วไทยไม่เคยโจมตีใครก่อนนะไทย ทำแค่การปกป้องอธิปไตย ตัวเองเท่านั้น